สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิวค่ะ
แม่เมียวค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Mew Mook Channel เย้
มิวมุก Channel
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ ขาดใครไปคนหนึ่งเนี่ยลูก
ค่ะน้องมุกค่ะ
ก็ขาดน้องมุกไปคนหนึ่งนะคะเพราะว่าน้องมุกอยู่ที่บ้านคุณย่านั่นเองแล้ววันนี้ค่ะแม่กับพี่มิวนะคะก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะเราได้รีวิวโทรศัพท์เครื่องใหม่ไปนั่นก็คือโทรศัพท์ของ
พี่มิว
ค่ะแล้วเราก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าเกิดใครอยากให้แม่นะคะมาติดฟิล์มให้ดูนะคะก็คอมเมนต์มาก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มากันเยอะมากเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะแม่ก็จะมาทำตามคำขอค่ะของเพื่อนๆนะคะหรือว่าหนูๆน้องๆนะคะที่คอมเมนต์กันเข้ามาซึ่งวันนี้นะคะแม่ก็จะมาติดฟิล์มโทรศัพท์นะคะ
เย
รุ่น
้
Samsung
กาแล็กซี่ A7
Galaxy A7 นั่นเองของพี่หมิวนะคะอันนี้แม่ก็ซื้อฟิล์มมานะคะเพื่อที่จะมาติดเองราคาฟิล์มตัวนี้ก็ประมาณ100 บาทหรือว่า150 บาทนั่นเองถ้าเกิดเราซื้อมาติดเองมันก็จะราคาถูกนั่นเอง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มกระจกแบบเต็มจอเลยนะคะเป็นของยี่ห้ออะไรสักอย่างแม่อ่านไม่ออกก็เป็น JDO หรือเปล่าไม่แน่ใจเขาก็เขียนว่าเต็มจอกาวทั้งแผ่นนะคะนี่
ว้า
ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นแบบฟูจิเอ้ยใช้เป็นแบบของยี่ห้อฟิล์มของอะไรนะจำไม่ได้โฟกัส
ว
แต่วันนี้แม่จะลองใช้ยี่ห้อนี้ดูนะคะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเรามาลองติดกันเลยโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะฟิล์มดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง
เย่ เกะได้ ดิง
ดึงออกมา
ชิบโอ้โหไฮเกต
แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะมาดูกันว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง
สวยมาก โอ้อันนี้แม่สีดำ
ก็จะมีเป็นฟิล์มซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นหน้าจอที่ออกลักษณะขอบโค้งใช่ไหมคะเราก็จะมีเป็นฟิล์มเต็มจอฟิล์มครึ่งจอเอ้ยฟิล์มแบบว่า
ใช่ค่ะ
เข้ามาในจอหน่อยมันจะมีแบบเต็มจอกับไม่เต็มจอเนาะส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะพัฒนาทำแบบเต็มจอเข้ามาเพื่อที่จะเติมขอบดำให้มันดูติดออกมาแล้วสวยนะคะเดี๋ยวแม่จะลองมาติดให้ดูแล้วกันแล้วก็อันนี้ก็จะให้เป็น กระดาษเปียกกับกระดาษแห้งนะคะเพื่อที่จะทำความสะอาดหน้าจอก่อนแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะให้เราไล่ฝุ่นหรือว่าเก็บฝุ่นก่อนที่จะทำการติด
คุณแม่คะไล่ฝุ่นนี้ชิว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 ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีติดนะคะจะง่ายขนาดไหนซึ่งถ้าเกิดใครที่ดูแล้วก็อาจจะไปทำเองก็ได้นะคะไม่ต้องไปให้ทางร้านเขาติดหรือว่าวันนั้นอาจจะไม่ได้พกมือถือไปแต่ไปเจอฟิล์มราคาถูกแล้วก็ซื้อมาลองติดเองที่บ้านก็ได้โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะและตอนนี้นะคะแม่ก็เตรียมพร้อมที่จะติดฟิล์มให้พี่มิวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเคสออกกันก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาลอกฟิล์มใสนะคะที่เขาติดมาให้นะคะจากทางร้านนะคะออกก่อน ปึ๊บ นี่นะคะลอกออกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้กระดาษเปียกนะคะที่เขาให้มานะคะหรือว่าผ้าเปียกมันก็จะกึ่งกึ่ง เปียกกึ่งแห้งซึ่งอันนี้มันก็ไม่เปียกแล้วอะ <laughs> มันแห้งไปหมดแล้ว ก็มาเช็ดทำความสะอาด เราก็เช็ดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะสะอาดตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะมาดึงผ้าผืนที่สองนะคะที่เขาให้มา เช็ดกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเราเห็นว่ามันสะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมานำเอาสกอตเทปหรือว่าสติกเกอร์นะคะที่เขาให้มานะคะ ทำการไล่ฝุ่นนะคะนี่ เราก็จะแปะเข้าไปอย่างนี้ หลังจากนั้นค่ะเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ดึงฟิล์มออกกันเลย นี่นะ เราก็กะให้ดีๆนะคะพยายามอย่าให้ตัวฟิล์มนะบังเซ็นเซอร์เด็ดขาดเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานก็คือ โทรศัพท์มันจะดับแล้วก็ไม่ติดหน้าจอไปเลยเพราะว่ามันฟิล์มอาจจะบังเซ็นเซอร์ พอเราวางตรงแล้วเราก็ค่อยปล่อยทีเดียวเลย หลังจากที่เราวางตรงแล้วนะคะเราก็ปล่อยให้ฟิล์มมันดูดเข้าไปที่หน้าจอโทรศัพท์แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ไอตัวที่มันเป็นฟองอากาศนั่นเอง ซึ่งมันก็มีแล้ว <laughs> นั่นเอง นี่ โอเคค่ะหลังจากที่เราติดฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้โอเคยังคะพี่หมิว
โอเคแล้วค่ะ
โอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองใส่เคสกันดูว่ามันจะดันฟิล์มหรือเปล่าเนาะ
โอเค
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ทำการติดฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่เคสกันดูดีกว่าว่ามันจะดันฟิล์มพี่หมิวออกมาหรือเปล่าเนาะ
ติดฟิล์ม
เพราะว่าบางคนนะคะไปติดฟิล์มมันพอใส่เคสปุ๊บเนี่ยเคสมันจะมาดันฟิล์มซึ่งฟิล์มมันก็จะลอยออกมานั่นเองแต่อันนี้แม่ไม่แน่ใจว่ามันจะดันไหมแต่เหมือนมันน่าจะดันอยู่นะ แต่เราก็ต้องพยายามเวลาเราใช้งานเราก็พยายามกดมันลงไปอะค่ะขอบๆเพราะว่ามันก็ดีกว่าจะไม่ใส่เลยใช่ไหมพี่หมิว
ใช่ค่ะ
นี่ฟิล์มอันนี้หนามากเลยนะถ้าใส่มันก็โอเคนะแม่ว่า
ป้องกันได้ระดับหนึ่งเลย
ใช่และรุ่นนี้ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ตรงด้านข้างด้วยนะคะ
แต่ของพี่เหมียวไม่สแกนนะคะพี่เหมียวเคยลืมรหัส
ว่าลืมรหัส <laughs> โอเคค่ะนี่ก็เป็น คลิปนะคะติดฟิล์มมือถือนะคะ ที่เพื่อนๆได้ขอกันมานะคะ แม่ก็มาทำตามคำเรียกร้องหรือว่าตามคำขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคลิปหน้าใครอยากดูหรือว่าอยากให้เราทำอะไร ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ คลิปหน้าถ้าเกิดอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์ เดี๋ยวเราจะมารีวิว
ใช่ค่ะ
ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คลิปนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัว
ลาไปก่อนให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย